สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมา reaction การเล่น Ormarr ปะทะ HEINO ในโหมด1-1เป็นการระบายอารมณ์เพราะว่า <coughs> ก่อนหน้านี้ผมเล่น Ormarr แจกรัวๆใน rank แต่ก็โดน report รัวๆ เล่นกลางไป ไฟมันกล้าเสี่ยงกลาง เข้าไปกลางดงปั่นไม่โดน ตัน และในแรงพาร์ทแม่งไม่ยอมติดเลย แล้วกูก็โดนโป๊กรัวๆ ตัน นี่ก็หวดกูจัง นาวิกมาด้วย รองเท้ารถคูดาว ส่วนกูเอาไกอาร์ปรับใหม่ก่อนเลย ได้ดีเรื่องแรงๆตันสั่งกันต่อ อยู่กับคลิปแค่กับคลิป ไอเฮียนั้นก็ปาไม่หยุด ปาหอก ตันหน่อยตันหน่อย ตันไปสองสามตัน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  ตันตันตันไอเฮียพักรู้แต่มันย้อนเวลา ตันหน่อยบักคำน้อย แหมพลังเวทเยอะเหลือเกินเดี๋ยวกูดาวกูได้ฮิวมัน อยู่ใกล้คีบอย่างนี้ โอเคมันหนีไปได้ วาร์ปสองนำนี้ตันตันตันไอคิว นี่กูพาสีติดเติมเปอร์เซ็นต์เลือด มันออกอะไรต่อมันน่าจะออกอากุยไม่ก็บูสติ๊ก ไปรองเท้าแล้วกันรองเท้าแล้วคูดาว มันซีซีน้อยออกกันเว่ไปก็เท่านั้น ขอฮิวก่อนอย่าเพิ่งปาตอดกูตันตัน นาวิกมาด้วยค่อนข้างจะยากไม่เคยเอาชนะ กูใส่รูนเลือด700กับอะไรวะเจาะกอ64% ไอหานี่ต่อไม่หยุด แต่กูมีไกอาปรับใหม่ ตันทีทีโคตรไว ส่วนต่อไปกูจะขึ้นอะไรวะ สร้อยเขียวปรับใหม่ ตีเลือดต่อเนื่อง ตอนไม่หยุดไอเวนนี่ ขอตันหน่อย เกมโคตรดีเวลตั้ง10 นาทีตันตันตันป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 ัน เกียร์คีป เอาบอ โอ้ยต่อเจ็บ ขอรีเลือดแป๊บบังคำน้อย กลับบ้านรีเลือดแป๊บ มันออกอะไรต่อมันยังไม่ออกเว้ยแอมไพร์ เคคีโคตรไวปลาหกทีเดียวแม่งคีตายหาหมด ยกเว้นรถถัง เห็นป้องกันครับ เคลียร์คีปหน่อย52เวอร์ชันอัปเกรดโคตรแรง รีเลือดด้วยเกาะด้วยสร้อยเขียว มึงวางแท่นวาร์ปตรงนั้นเนี่ยนะ กูไม่สนแล้วกูจะเอามึงคาป้อมนี่แหละ ตัน แล้วมันก็อันตีหนีตันหนึ่งที ตันตันตัน มึงเอาฮิวแต่กูก็ตัดฮิวมึงได้ มึงจะไปไหนครับตัน XQ หนึ่งที ต่อไปเอาดาบกันเวทแบบใหม่ กูเน้นกันเวทเต็มรูปแบบ มันจะออกอะไรอ๋อมึงออกตัดเลือดเหรอ กูไม่ได้ตีเลือดแรงขนาดนั้นนะ ออกมาจากเป็นแท้งที่ตีไม่ดิตีแรงแต่ว่า ค่อนข้างจะบางในทีมไฟ ตัวมันบางบาง ไม่หยุด กูยังไม่ได้ตีป้อมแต่ป้อมมันก็เหลือนิดเดียวปัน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 ไอ้เหี้ยแม่งหนี ปัญหาหลักของบักโอมา อันตีบักไม่มีสโลว์คู่แข่งแม่งหนี กูได้กันเวท3ชิ้นแล้ว มันยังไม่มีเจาะเกาะแต่มันจะขึ้นเวทแวมไพร์ เก็บฮิวไปแล้ว วิ่งไวเหลือเกินเนาะไอ้นี่ ตันหน่อยปันปัน ปัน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  ตันตัน กดวีโคตรอึดเลย มีเลือดแป๊บ ตันตันอยู่พร้อมคีแต่จะแตก ตันอีกหนึ่งทีสกิลคูดาวไวเดอร์ กูกำลังจะออกทรอย ตันตันตันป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 ันไอ้ที่ย้อนเวลาอีกรอบ โอ้ยดาบกันเวทขึ้นถอยก่อน มันอึดจริงๆเวลามันมีเวมไฮและแถมมันออกไกอาเพิ่มด้วย แต่กูเป็นตัวกายภาพนะมึง ไม่ออกก่อนแล้ว หาสิ่งขึ้นกับคลิปรัวๆขึ้นกับคนไม่เคยขึ้น ปัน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  ขึ้นไปกี่รอบ5 รอบ ตีคนพร้อมป้อม กันเวทกูเยอะครับ ไอ้เหี้ยมันอันตีมึงคูดาวกี่วิเนี่ย30 กว่าวิ เฮ้ยกูกลับมาเต็มอีกรอบ มันออกเวมไพตรงนั้นต่อไปกูจะขึ้นตัดเลือด ตันตันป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 ันตีกูดาวเสร็จยังยังไม่เสร็จ ตีเลือดรัวๆไอเวนนี่ โลหิตกูหดเลย ถอยแป๊บ รีเลือดได้สร้อยเขียว เกียร์ขี้อย่างว่องไว เอาไงบักคำน้อย มันหลอดตีไวด้วยเหรอ สู้ประชิดรีเลือดกันรัวๆกูไม่มีตัดเลือดครับใจเย็น ดูมันรีเลือดโคตรน่าเกลียดเลย ให้เป็น tank mage ที่น่ารำคาญมาไม่ใช่ fighter mage ละ กูขอเลือดหน่อย โลหิตมึงจะหดเมื่อไหร่เนี่ย เลือดกูลดรัวๆตอนแรกกะจะออก Diminisher นะแต่เอาตัดเลือดดีกว่า ตีตีดาบกันไม่ก็ขึ้น ตีตีอันตีปัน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 เลือดขึ้นมา กูโดนตัดเลือดครับ มานากูหมดด้วย หนีแป๊บ กูได้ตัดเลือดละ เดี๋ยวต้องซื้อเกราะเกิด หรือไม่ก็เปลี่ยนดาบชมพูให้เป็นดาบทารอน ไม่ดิเปลี่ยนดาบ ดาบกันเวทให้เป็นทารอน ตีตีตีเลือดไม่ลดเลยขนาดมีตัดเลือด ปัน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  ปันเลือดไม่ลดเลย ดูคลิปก่อนกลับบ้าน นี่กูเปลี่ยนเป็นทารอนแม่งเลยกันเวทช่างมัน ซีซีน้อยแต่เลือดมีเลือดแรงเหรอ นี่กูมีทารอน กูมีทารอน กูมีทารอนตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดรัวๆ กดอีกเหรอบักหาม มีดาบแซดซะด้วย กูมีทารอน กูมีทารอน ตันตันแซะเปอร์เซ็นต์เลือด แล้วมึงว้าไปตรงนั้นเนี่ยนะ ตัน ตัน แซะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดรัวๆ ตัน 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 Execution และใช่ครับคุณผู้ชม มันกดยอมแพ้ เออ มันกดยอมแพ้ โอเคออก โอเค เดี๋ยวไปดูสกอร์กันนิดหนึ่งนะ นานจังบักหำ ตรงนี้ไม่ขึ้นสกอร์ หานี่แป๊บ อยู่ไหนเนาะ ไหน อยู่นี่ สกอร์ไม่ขึ้น มาดูข้อมูลหน่อย ทำ damage ไปหลักแสนทั้งคู่ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ ใครลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ